สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับเทพนิยายทำนายรักนะคะ นี่เป็นการอ่านไพ่พิเศษให้กับตัวพระราชานั่งเก้าอี้และตัวพระมเหสีนั่งตักนะคะ กับดวงดีรายปักปักหลังของเดือนนี้นะ อ่าไปดูกันอีก สิบห้า วันให้หลังนี้เราจะได้เจอได้เจอกับอะไรนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง Spring ไพ่รูปนี้ ตัวเลือกที่สอง Summer ไพ่รูปนี้ ตัวเลือกที่สามนะคะ Winter ไพ่รูปนี้ ลองเลือกดูนะคะ ใบไหนถูกใจ และไปฟังคำทำนายกันค่ะ มาดูกันกับกลุ่มของเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบนี้ Spring น้องแมวนะคะ แล้วก็มีดอกไม้อยู่บนหัว เรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงนะ อีก สิบห้า วันให้หลังนี้ ขอไพ่เปิดเผยนะคะ คุณจะได้เจอได้เจอกับอะไร ในครึ่งเดือนหลังนี้ ขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวซิสจะบรรจงอ่านให้แบบไม่รีบไม่ร้อน คุณจะได้เจอได้เจอกับอะไร ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นที่ไพ่อยากจะออกมาบอกนะ คุณได้ไพ่อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน The Magician สามดาบ อันนี้คือ Strength แล้วก็ The เอ่อหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วย The Fool โอเค ซิสเห็นเรื่องของการ อดทนกับสิ่งที่ไม่พึงพอใจ อดทนกับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจที่เหมือนกับว่าคุณ ก็ได้พบได้เจอได้เห็นมันแล้วก็ได้รู้แหละ ว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วมันมันทำให้คุณรู้สึก ไม่มีความสุขไม่ค่อยแฮปปี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ให้อดทนไว้นะ อดทนไว้คุณมีความสามารถ คุณมีอะไรหลาย ๆ อย่างรอบ ๆ ตัวที่จะบริหารจัดการความไม่พึงประสงค์นั้นได้นะ หรือความเจ็บปวดเสียใจความผิดหวังที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้เจอโอกาสใหม่ ๆ เข้ามาหนึ่งถ้วยกับ The Fool การเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ ๆ ความรู้สึกดี ๆ ที่จะเข้ามาใหม่ ๆ ไพ่ออกมาบอกอย่างนี้เลยว่า คุณอาจจะอยู่ในภาวะเสียใจนะ ให้อดทนไว้ โอกาสหน้ากำลังเข้ามานะคะ โอกาสดีๆ สิ่งดีๆกำลังรออยู่ ทั้ง The Fool มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนใหม่ หรือแบบผจญภัยไปในสู่โลกกว้าง ใบใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ เฟสใหม่ๆนะคะ และหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ดี มันคือโอกาส มันคือความสำเร็จ มันคือความรู้สึกดีๆ มันคือพลังงานดีๆ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตเราเหมือนกับเป็นรางวัลกับความอดทนในวันนี้นะ โอเค มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกคุณอีก ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ อึดใจหน่อยนะ อดทนหน่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่ กับความไม่ ไม่ได้ดั่งใจในวันนี้นะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรแหละนะ เจ็ดถ้วยออกมา สิบถ้วยออกมา King of Coins Judgment ว้าว สิบเหรียญ โอ้ย ไม่ใช่ เก้าเหรียญ ขอโทษที โอเค มาดูคำทำนายกันในระดับ ในการแปลความให้มันมันชัดขึ้นนะคะ ถ้าคุณรองานใหม่นะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานคุณรองานใหม่ คุณจะได้งานใหม่นะคะ มี judgment มีเก้าเหรียญ งานที่นำมาซึ่งรายได้ ซึ่งความพึงพอใจให้กับชีวิตของคุณ ครอบครัวของคุณ คุณสามารถดูแล take care ครอบครัวได้ ความรัก ความอบอุ่นใจ มันยังไปต่อได้นะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เคยเป็นสิ่งที่เคยคุ้นเคยอยู่ในเวลานี้มันอาจจะทำให้คุณเสียใจนะ ถ้าเป็นบริษัทเก่างานเก่าสิ่งที่ทำทำอยู่ทุกวันแล้วคุณก็รักมันด้วยเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจแต่ขอบอกว่าอย่าเพิ่งน้อยใจไปโอกาสดีๆยังเป็นของคุณอยู่นะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนที่ มีอะไรหลากหลายในชีวิตนะคะ ไม่ได้มีเพียงด้านเดียวในเรื่องนี้ในตรงนี้นะคะซิสมองเห็นความเป็น King of Coins แล้วก็ The Strength ออกมา คุณยังมีพลังงานดีๆ และมีความอดทน มีความแข็งแกร่งที่จะพานาวาชีวิตของตัวเองไปต่อ Judgment ออกมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะ เปิดเผยออกมาเองเรื่องราวต่างๆ ที่มันชัดเจนในเรื่องของโอกาสในเรื่องของสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ และคุณจะพอใจกับมัน คุณจะมุ่งไปสู่จุดที่แบบดูมันมั่งคั่ง ดูมัน หนักแน่น ดูมัน เซิร์ฟชีวิตของคุณ หรือเหมือนกับว่ามันทำให้ชีวิตคุณแบบพอใจกับสถานะที่เป็นอยู่กับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับเลี้ยงตัวเองได้ไปต่อไว้ แถมมีความสุขกับตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ แบบไม่พึ่งใครด้วยนะคะ ประมาณนั้นสิ่งที่ซิสเห็นนะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยถ้าถามถึงเรื่องการงานซิสว่ามันเด่นในเรื่องของการงานว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องโอกาสนะคะในการทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันดูมั่นคงมากขึ้นมีความพึงพอใจมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็จะมีตัวเลือกเข้ามามีโอกาสดีๆที่แบบ pop up ขึ้นมาในชีวิตอะนะคะไม่ใช่การถูกหวยแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ จังหวะที่ดีมันจะเข้ามาเหมือนแบบทางตันแล้วตันแล้วแต่มันยังไม่ตันนะคะโอเคซิสเห็นอย่างนั้นนะคะสำหรับเพื่อนกลุ่มนี้นะอ่ะทีนี้มาดูต่อไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรกับคุณได้บ้าง อีกสิบห้าวันให้หลังนี้ ไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณ Reflect and redirect your energy มันเหมือนกับว่ากลับมาคิดทบทวนดูภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองใหม่นะคะถ้ามันไปไม่ถูกทางอ่ะก็บริหารจัดการมันพามันไปให้ถูกทางนะคะเหมือนอาจจะต้องแบบ มานั่งทบทวนเกิดอะไรขึ้นเรากำลังรู้สึกอะไรยังไงกับตัวเองในเวลานี้จับอารมณ์ความคิดของตัวเองให้ทันแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่หมุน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 อยู่อย่างนี้เพราะอ๋อฉันรู้สึกอย่างนี้อ๋อมันเพราะแบบนี้อ่ะถ้ายังไงต่อหนึ่งสองสามสี่คุณน่าจะคิดออกแล้วคุณก็น่าจะแบบไม่สับสนไม่งุนงงอีกต่อไปนะคะ โอเค ที่มาดูอีกถ้าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อน กลุ่มนี้อีก อีกสิบห้าวันให้หลังนี้ คำแนะนำสำหรับคุณ Communications between species, animals, pets, magical compassion, guardship, guardianship ซิสมีความรู้สึกว่าคุณต้องสื่อสารกับ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับตัวเองภายในหัวใจของตัวเองหรือสื่อสารกับ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยง อาจจะเป็นลูกๆอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะซิสเห็นว่ามันเป็นช่วงเวลาของการสื่อสารนะที่จะนำมาซึ่งความ เหมือนกับ healing ตัวคุณเองหรือสะท้อนภาพของคุณได้ชัดขึ้นว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นอะไรตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณควรจะไปยังไงต่อดีคุณควรจะกลับมา อยู่ในจุดไหนดีอะไรแบบนี้นะคะซิสว่าการสื่อสารกับคนใกล้ตัวหรือสิ่งรอบๆตัวคุณเนี่ยจะนำมาซึ่งการ healing และการความประเทืองปัญญานะคะคุณอาจจะได้ไอเดียคุณอาจจะได้ wisdom of words หรือคำพูดที่มันฉลาดฉลาดคำพูดที่ประเทืองชีวิตคุณประเทืองปัญญาคุณ แล้วก็เป็น guideline ในชีวิตดีๆให้กับคุณได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ซิสเห็นจากไพ่แนะนำตรงนี้ ในเรื่องของการสื่อสารเพื่อการ เข้าใจตัวเองนะคะ แล้วก็ หาจุดเปลี่ยนให้กับตัวเอง หาจุดยืนให้กับตัวเอง แล้วก็หาทางไปให้กับตัวเองได้ชัดเจนขึ้น โอเค จบแล้วค่ะสำหรับเพื่อนกลุ่มนี้นะ วันนี้ซิสขอบคุณมาก ๆ ที่คุณ support channel นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ซิสไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย มาดูกันต่อกับเพื่อนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ Summer เรื่องราวของคุณจะเป็นยังไง กับอีก สิบห้า วันให้หลังนะคะ คุณจะได้เจอได้เจอกับอะไร ไปดูกัน เพื่อนๆของเรากลุ่มนี้ อีก สิบห้า วันให้หลัง คุณจะได้พบได้เจอกับอะไร ดวงดีรายปักษ์มาเสิร์ฟแล้วนะคะ ร้อนๆ เอาเป็นว่าคุณเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ อีก สิบห้า วันให้หลังนะคะ จะมีพลังงานอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ ไปดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร โอเค ใจเย็นๆนะคะซิสจะค่อยๆดูให้ Wheel Fortune สองไม้ Magician โอเค Hermit สี่เหรียญ โอเค ซิสมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์ชีวิตของคุณที่คุณอาจจะต้องนิ่งๆอยู่สักพักนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ อะไรใดๆมันยังมันยังไม่เป็นไปอย่างใจนะคะ มันเป็นภาวะของการหยุดคิด take a rest พักผ่อน นะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับหัวใจตัวเอง อยู่กับพลังงานของตัวเอง อยู่กับจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณอาจจะ withdraw ตัวเอง เหมือนถอนตัวเองออกมาจากสังคม หรือจากสื่อ หรือจากข้อมูลอะไรใด ๆ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มันดู มันดูไม่ไปไหนอ่ะ มันดูไม่มีทิศทางนะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณฉลาดพอที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็ปกป้องตัวเองนะคะ มาใช้เหมือนกับใช้องค์ความรู้ของตัวเอง หรือโอบกอดตัวเองไว้ ไม่พูดกับใครมากมาย ไม่อธิบายอะไรมาก มันเปลืองพลังงานอารมณ์นั้นนะคะ พูดไปก็เหมือนกับ เสียน้ำลายเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วซิสมีความรู้สึกว่าคุณเลือกที่จะอยู่นิ่งๆในเวลานี้ และมันก็ดีกับคุณเอง เพราะนี่คือวิธีการแก้ปัญหาของคุณหรือวิธีการบริหารจัดการชีวิตของคุณในช่วงนี้ คุณเข้าใจชีวิตตัวเองดีนะคะ คุณเป็นคนฉลาด มันเป็นอะไรที่ เหนื่อยนักพักหน่อย หรือแบบพูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองอารมณ์นั้นนะคะ พลังงานของคุณนะ อืม แล้ว Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าเหมือนกับว่าช่วงขา มันมีขาขึ้นขาลงในชีวิตอะและช่วงนี้พยายามวิ่งไปก็เหนื่อยเปล่านั่งพักดีกว่าเว้ย อารมณ์นั้นนะคะ โอเค ซึ่งมันไม่ผิดแต่อย่างใดกับการที่คุณจะอยู่ อยู่นิ่งๆ ไม่อยากวิ่งละ ขอขอพักก่อน ขอหยุดพักละใต้ร่มไม้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่จำเป็นต้องพยายามแบบ ตะบี้ตะบันทำอะไรบางอย่างให้มันออกผลให้มันเกิดผลให้มันเป็นไปอย่างใจ ตอนนี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณ save พลังงานตัวเอง แล้วก็รู้ว่าทำอะไรไปก็ เหนื่อยเปล่าๆอยู่เฉยๆดีกว่า สบายกว่ากันเยอะเลย อารมณ์นั้นนะคะ และความคิดของคุณนี่ก็ดูถูกต้องด้วยนะ ถูกต้อง เหมือนเป็นจังหวะพัก จังหวะพอช คุณจะได้เจอได้เจอกับอะไรกับชีวิตของคุณ ในอีก สิบห้า วันให้หลังนี้นะ ห้าไม้ โอเค Chariot สิบดาบ ซิสว่าช่วงนี้โมเมนต์นี้นะ อีก สิบห้า วันให้หลังเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะคิดนะ คิดกับตัวเอง แยกแยะถูกผิดขาวดำดีชั่ว และไอ้ความคิดที่มันดูเหมือนฟุ้งซ่านหรือการต่อสู้ดิ้นรนเนี่ย ซิสมีความรู้สึกว่าคุณ คุณขออยู่นิ่งๆดีกว่านะ แล้วก็มันเป็นภาวะของการใช้สติปัญญาแบบแยบยลนะคะ เหมือนคุณ เริ่มมานั่งจัดการความคิดของตัวเอง เริ่มมานั่งจัดการจัดระเบียบอารมณ์ความคิดชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นโมเมนต์นี้นะ แล้ว อีกสองอาทิตย์เนี้ยเหมือนอีกสิบห้าวันให้หลังเนี้ยซิสคิดว่าคุณจะจบ จบ process นี้ได้ เหมือนกับว่าอ่าคิดตกและตกตะกอนและอ่าเข้าใจและอาจะเอายังไงต่อดีชัดและประมาณนี้ เป็นช่วงเวลาของการเหมือนกับเข้าถ้ำนะคะ สิบห้าวันนี้คุณไม่ต้องไป ดิ้นรนขวนขวายอะไรมากมายนะคะ มันเหนื่อยเปล่า อยู่กับตัวเองง่ายๆนะคะ พยายาม simple ที่สุด แล้วก็พยายาม แยกแยะความคิดอารมณ์ของตัวเอง รู้เท่าทันตัวเอง ซึ่งซิสว่าคุณอะรู้อยู่แล้วแก่ใจนะคะ คุณเป็น The Hermit คุณเป็น The Magician นะคะ แล้วคุณมีความฉลาดอยู่ในชีวิตที่แบบ เข้าใจอะไรได้ดี และนี่มันคือวิธีการจัดการชีวิตของคุณ แบบชาญฉลาดได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า นิ่งเสีย นิ่งเสียเถิดณเวลานี้นะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ในชีวิตคุณ แต่ซิสมีความรู้สึกว่าคุณจะได้เจอกับปัญญา คุณจะได้เจอกับความสงบ แล้วคุณจะจบ process อะไรบางอย่าง ที่มันคาราคาซังในชีวิตคุณได้ เป็นเรื่องของความปั่นป่วน เป็นเรื่องของการคิดไม่ตก เป็นเรื่องของการต่อสู้ดิ้นรนในลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วมันจะสิ้นสุดลงในอีก process นี้มันจะสิ้นสุดลงในอีก สิบห้า วันที่จะถึงนี้นะ คือคุณจะจบมันได้แล้วก็โอเค ไปต่อในเฟสใหม่ๆของคุณ ณ เวลานี้ น่าจะเป็นช่วงของการพักผ่อน การคิดการ ทบทวนของคุณนะคะ โอเค ที่มาดูว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรกับคุณอีก ดวงดีรายปักษ์ของคุณนะคะ เนี่ยเป็นช่วงเหมือนกับว่าคุณล้างใจล้างกาย ล้างอารมณ์ที่มันไม่ดีออกจากชีวิตนะคะ อืม แบบสบายสบายลอยอยู่บน อยู่บนแม่น้ำอย่างเงี้ย ไม่ต้องพยายามวิ่ง ไม่ต้องพยายามแบบ speed นะคะเร่ง speed <laughs> ตีกรรเชียงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนอนลอยๆไปเรื่อยๆนะคะ ขอไพ่ แนะนำอีก ว้าว มันเป็นเหมือนเวลาที่คุณต้องแบบปกป้องตัวเองจากความคิดลบๆ หรืออะไรที่มันเป็น toxic นะคะ เหมือนกับเนี่ยไพ่ใบนี้ออกมาให้คุณรู้ แยกแยะผิดชอบชั่วดีขาวและดำนะคะ แล้วซิสมีความรู้สึกว่าการภาภาวะของการเข้าถ้ำการนิ่งเงียบของคุณในช่วงครึ่งเดือนให้หลังเนี่ยมันจะดีกับชีวิตในเรื่องของการกำจัด จุดอ่อนของคุณกำจัด negative ของคุณกำจัดพลังงานที่มันทำให้ ดึงคุณลงไม่มีความสุข แล้วก็แบบว่าชีวิตไม่ bright พลังงานไม่ดี มันก็จะกลายเป็นว่าสร้างพลังงานดีๆแทนที่ และคุณจะไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็แบบเหมือนคุณจะรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดของตัวเอง แล้วรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะทิ้งไปอ่ะ เพราะว่ามันไม่ make sense กับชีวิตของคุณอีกต่อไปประมาณนั้นนะคะ นั่นคือสิ่งที่ซิสได้เห็นได้เจอกับตรงนี้นะ การอ่านไพ่ guideline ชีวิตให้กับคุณในอีกปักษ์หลังของเดือนนี้ วันนี้ซิสไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆที่สนับสนุน channel นี้ แล้วก็ขอให้อยู่กันไปนานๆนะ วันนี้ไปละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มาดูกันกับตัวเลือกนี้นะคะ เพื่อนที่เลือกไพ่ใบนี้ Winter สามฤดูวันนี้นะคะ ฤดูที่แตกต่าง อ่า มาดูกัน เรื่องราวของคุณนะ กับดวงดีรายปักษ์ อีก สิบห้า วันให้หลังนี้นะคะ จะเจอ จะเจอกับอะไร คุณอาจจะมาเจอคลิปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็นับไปอีกสัก สิบห้า วัน สองอาทิตย์ พลังงานนี้มัน เอ่อ อย่าไป fix ตายตัวนะคะ ว่าต้องเป็นวันที่เท่านี้วันที่เท่านั้นนะ เอาเป็นคร่าวๆว่าอีก สิบห้า วันให้หลังนี้นะคะ พลังงานเร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้พบได้เจอกับอะไรในชีวิตของคุณนะคะ ขอซิสบรรจงเปิดไพ่บรรจงอ่านให้ไม่เร่งไม่รีบนะคะ สับไพ่ให้เห็นนะ มาดูกัน สี่ดาบ สี่ไม้ เจ็ดไม้นะคะ นี่คือ The Hermit และ The Emperor โอ้ อืม เพื่อนๆของเรา คล้ายๆกันเลย สามกลุ่มวันนี้นะ ดูแล้วเดือนสิงหานี้ ปลายเดือนนี้ เหมือนทุกคนต้องปกป้องตัวเองนะคะ เหมือนแบบพลังงานของการปกป้องตัวเอง ดูแล take care ครอบครัว และเหมือนกับการจำศีลนิ่งอยู่กับที่นะคะ เป็นเหมือนภาวะของการ healing การ เอ่อ เยียวยารักษาจิตใจร่างกายนะคะ ครอบครัวของตัวเอง แต่ความมั่นคงความหนักแน่นในชีวิตของคุณเนี่ยยังมีนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ออกไปลั้นลาปาร์ตี้กันนะนะ มันต้องเป็น เป็นการ กาดชีวิตเหมือนกับการปกป้องชีวิตนะคะ เจ็ดไม้ออกมาบอกอย่างนั้นนะว่า มันเป็นเรื่องของการ protect ซึ่ง มันก็อาจจะเข้ากับบริบทของ บ้านเมืองเราในเวลานี้ในเรื่องของโควิดนะนะคะ ว่าต้องปกป้องตัวเองดีๆ โดยเฉพาะปกป้องคนในครอบครัว แล้วก็เรื่องของอารมณ์จิตใจความรู้สึกของเรา ก็ต้องปกป้องดูแลมันด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่สุขภาพร่างกายอย่างเดียวนะ เออ Hermit ออกมาบอกว่า เหมือนกับปลีกวิเวกอะปลีกวิเวกเข้าถ้ำแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึก มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะ บางทีเรารับรู้ข้อมูลข่าวสารคนพูดตรงนั้นข้างบ้านเป็นอย่างนี้มากไปเราก็ท้อแท้ใจน้อยนะ เหมือนกับปกป้องหัวใจ การรับรู้ของคุณ อ่า การดำเนินชีวิตของคุณช่วงนี้แบบว่า สันโดษดีกว่าอยู่แต่กับครอบครัวดีกว่า มันจะทำให้คุณแบบ มีความหนักแน่นในชีวิตมากขึ้นนะคะ ประมาณนั้นที่ซิสมองเห็นนะ ไปดูต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีก Magician ออกมาอีกแล้ว Page of Coins Magician ออกมาทุกกลุ่มเลยนะคะวันนี้ Hangman ว้าวเห็นไหม ปกป้องตัวเองแล้วอยู่กับที่ และแบบ ห้อยหัวตัวเองไว้ <laughs> เหมือนกับว่าอย่าไปไหนเลยนะจ๊ะ ปรับตัวให้ได้ มันอาจจะเบื่อหน่อยนะ เนี่ย Strength ก็มาก็คือ เออไม่ใช่ขอโทษนะคะ เป็น Queen of Wands เป็นภาวะของ ความฉลาดนะ แล้วก็มีเดอะสิงโตเหมือนคล้ายกับ Strength นะไพ่ใบนี้ Queen of Wands ที่ขี่อยู่บนหลังสิงโตอ่ะ มันคล้ายไพ่ The Strength แล้วมันก็เหมือนมันบอกซิสว่า มันเป็นพลังงานของคนที่ คุณ จะบอกว่าคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนที่แบบมีไหวพริบ และในขณะเดียวกันคุณก็สามารถจัดการ อะไรใหญ่ๆ หรือปัญหาใหญ่ๆได้อะคือคุณขี่บนหลังสิงโตได้นะคะ หนึ่งเหรียญออกมาโอกาสดีๆตามมา โอเค ถ้าคุณถามถึงเรื่องของ ภาวะที่เป็นอยู่ในชีวิตปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนะ ขอตอบได้เลยว่าตอนนี้นิ่งๆไว้นะคะ แล้วปรับตัวให้ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเองเนี่ยคุณจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้เองนะคะ โอกาสดีๆจะเข้ามาโชคลาภจะเข้ามา หรือการช่วยเหลือหรือการเยียวยาหรือการ เหมือนกับโชคที่คุณรอคอย หรือสิ่งที่คุณรอคอยมันจะ pop up ขึ้นมาในชีวิต หรือมันจะได้มาแบบฟลุกๆนะคะ ประมาณเนี้ย คือตอนเนี้ยอย่าไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ วุ่นวายปวดหัวนะคะ ให้ปรับตัวอย่างเดียว นิ่งอยู่กับที่และปรับตัวอย่างเดียว แล้วพิจารณาสิ่งที่เป็นอยู่กับชีวิตของตัวเองในเวลานี้ หนักแน่นอยู่กับมันนะคะ แล้วเหมือนกับว่าโชคจะเข้าข้างคุณนะ ถ้าคุณป่วยอยู่นะ สี่ สี่ไม้ ถ้าคุณป่วยอยู่คุณก็จะหายนะคะ หนึ่งเหรียญออกมาปิดแบบนั้นนะ แล้วก็แบบสบายดี มีความสุขดี ออกมามีพลังงานโลดแล่นดีๆได้อีกนะคะ เป็น Queen of Wands ตรงนี้นะ อืม ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้อง อดทนหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดอะไรมาก ปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างมองให้มันเหมือนกับว่าผ่านมาเดี๋ยวก็จะผ่านไปอะไรแบบนี้นะคะ โอเค มันเป็นช่วง summer เอ้ย เหมือนเป็นช่วง winter ของคุณอะมันอาจจะเป็นฤดูหนาวที่ต้องแบบ อยู่แต่ในบ้าน อบอุ่นร่างกายอะไรแบบนี้นะคะ ไปดูไพ่จะแนะนำอะไรคุณอีกกับไพ่ Oracle Fairy wishing well ว้าว อะไรที่คุณแบบปรารถนานะ เหมือนกับว่าคุณจะได้ ได้รับการ offer สิ่งนั้นนะ สิ่งที่คุณอธิษฐานจะได้รับคำตอบนะคะ และมันเหมือนกับ ถ้าคุณต้องการ wishing well ขอให้คุณดีขึ้น ขอให้คุณ หายป่วย ขอให้คุณสบายใจขึ้น ขอให้สถานการณ์ของคุณดีขึ้น คุณจะได้นะ คุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ อธิษฐานต่อไปแล้วมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณขอนะคะ คาดหวังกับสิ่งที่ดีนะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นเป็นรางวัลของความเหมือนกับความเชื่อที่คุณมี ความเชื่อที่แข็งแรง ความเชื่อที่แข็งแกร่งนะคะ Answer the call นี่ไง สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณร้องขอ สิ่งที่คุณวิงวอน สิ่งที่อยู่ในใจคุณน่ะ มันจะประจักษ์ต่อหน้าคุณนะคะ Answering the call สิ่งที่คุณขออ่ะ คุณจะได้รับคำตอบนะคะ และมันก็จะได้เร็วๆนี้ด้วยนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกคุณได้ในอีก สิบห้า วันที่จะถึงนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ support channel นี้มานะ แล้วก็อยู่กันไปนานๆนะคะ วันนี้ซิสไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย